มันหลายเรื่องอะค่ะ มันหลายเรื่องบวกๆกัน
อืม
คือหนูหนูเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วค่ะด้วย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 นิสัยหนูส่วนตัวหนูจะเป็นคนที่แบบถ้าหนูไม่ไหวจริงๆก็ล้มไปเลยละกัน
อืม ช็อกไปเลย
เหมือนกับมันมันใช่มันมันระบบมันพังหมดค่ะมันพังแบบมันไม่รู้จะแก้ยังไงไม่รู้จะ
ชีวิตจะไปต่อยังไง
รับมือรับมือกับมันยังไงในในเวลาที่มันเข้ามาพร้อมกันทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ในฐานะพี่เลยนะ
ค่ะ
มึงคิดสั้นใช่ไหม
อืม
มันก็ไม่
อือ ๆ ๆ
คิดน้อยเหรอคะพี่มดมัน
คือคิดจะตายใช่ไหมครั้งเนี้ย
<chuckles>
ทำไม
ไม่ ไม่กิน ไม่นอนไม่
มันไม่หิว
เขามาฟ้องฉันเนี่ย
มันไม่หิวอะพี่มดมันมันกินไม่ได้แล้วมันก็นอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเรา
มันเครียดหมดเลย
ก็มาเครียด
เราเครียดจากอะไรเราเราเครียด
ใช่
เรื่อง
จากเรื่อง
เครียด
เรื่องแม่
ไซยาไนด์
มันหลายเรื่องอะค่ะมันหลายเรื่องบวกๆกันใช่
อืม
และเรื่องรวมๆกันใช่ไหมพี่ไอซ์
ใช่มันรวมๆกันนะคือหนู หนูเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้วค่ะด้วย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 นิสัยหนูส่วนตัวหนูจะเป็นคนที่แบบถ้าหนูไม่ไหวจริงๆ
อืม
ก็ล้มไปเลยละกันจะไม่ค่อยแบบว่าเฮ้ยหนูไม่ไหวนะหนูจะไม่ค่อยแบบนี้หนูจะสุด
อืม
จะทำให้สุดก่อนจนกระทั่งมันไม่ไหวจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ทุกๆในทุกๆเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้ว
เหมือนกับเรื่องที่แบบมีเรื่องอย่างเงี้ยหนูก็จะไม่ ไม่พูดกับใครแม่ก็จะไม่พูดหนูก็จะไม่พูดบางทีพอมารู้ทีเดียวมันก็เลยแบบ
ช็อกไปเลย
เหมือนกับมันมันใช่มันมันระบบมันพังหมดค่ะมันพังแบบมันไม่รู้จะแก้ยังไงไม่รู้จะ
ชีวิตจะไปต่อยังไง
รับมือรับมือกับมันยังไงในในเวลาที่มันเข้ามาพร้อมกันทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไอ้นี่ต้องไปให้ปากคำตำรวจนะ
อืม
ยังสั่นอยู่เลยนะในขณะนี้มันก็สั่นของมันอยู่นะ
อืม
ไม่กล้าบอกใครปั๊บ แม่รู้ว่าลูกก็มีจะต้องไปให้ปากคำตำรวจ
อืม
วันนั้นก็รู้ ว่าแม่ มันเกินกว่าตับแข็งแล้ว
ใช่ค่ะ
มันคือมะเร็งตับแล้ว ตัดภาพไป พ่อ พ่อหนูเป็นไงนะลูก
ให้แม่เล่า
อ๋อ
<chuckles> พ่อเป็นอย่างงี้ค่ะ วันนั้น แม่ล้มใช่ไหมคะ แม่ล้มแล้วก็เข่าฉีก เอ็นเอ็นฉีก
ครับ
ก็ไปโรงพยาบาล คุณพ่อขับรถไป ก็ไปนั่งด้วยกัน สักพักคุณพ่อก็เรียกชื่อแม่ แกก็หงายเลย ตอนแรกจะไม่ตามเขา เพราะว่าเขาถ่ายละครอยู่ ก็เลยต้องรีบตาม พอตามมาคุณหมอบอกว่า ห้าสิบห้าสิบ เอายังไงดี เพราะว่าเลือดไม่ไปเลี้ยงหัวใจเลยตีบทุกเส้นหมด
ครับ
แต่สเตนต์ที่จะใส่ให้คุณพ่อเนี่ย เส้นละห้าแสนนะ
โอ้โห
เป็นของอเมริกา
คุณคิดว่าจบยัง ในระหว่างที่ข่าวไซยาไนด์ตอนไม่ใช่ไอไอไม่มีละครนะ
โอ้โห นี่เกิดขึ้นพร้อมกัน
แม่สองเดือน
ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน
สองสามอยู่ที่มันจะเล่าหรือเปล่า
<chuckles> อา ใช่ค่ะ
สองสามเดือน ช็อกแดกใช่ไหม เท่านั้นไม่พอ ในขณะที่ข่าวไซยาไนด์กำลังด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 ังไม่ใช่มันไม่มีละครนะ
ก็ยังทำงานอยู่
มันมีละครอยู่แต่ปรากฏว่าณตอนนั้นน่ะดาราถ้าสมมติเราจะเห็นว่าใครโดนคดีปุ๊บมันจะมีปัญหาเรื่องการถ่ายทำ
อืม
อ่า
อืม
ละครหลายเรื่อง cancel หมดเลยค่ะ กลายเป็นคนว่างงานภายในระยะเวลากี่วันนะลูกบอกให้คนให้น็อตมันรู้สิ
<chuckles>
วันเดียวมั้งคะ
วันเดียวจากที่เรามีคิวงานอยู่แล้ว
cancel หมดเลยเหรอ เกลี้ยงเลยเหรอ
ค่ะ
คือนางเหมือน นางฟ้าตกสวรรค์ <chuckles> คือ คืออย่างคนทั่วไปถ้าเขาก็แบบ เขามุ่งมั่นทำมาหากิน แล้วเขาก็เติบโต เขาเจริญ ใช่ไหมคะ แต่ของเรามันจากบนลงมาล่าง มันปรับยากมาก
อืมมันขึ้นสุดแล้วมันแทนที่มันจะไปอีกอะเนอะมันเจอเหตุการณ์ที่มันไม่คาดคิดเยอะ
มันมันปรับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
มันเกิดอะไรที่แบบเรารับไม่ทันเลย เรา ม ไม่รู้จะไปยังไงต่อชีวิตอะไรยังไง ยังไง แบบไหน
อืม
แต่ว่าตอนที่ช่วงที่ไอซ์เริ่มมา เอ่อ เข้าวงการนะคะ ตอนนั้นเขามีเงินที่จะช่วยให้ครอบครัวดีขึ้นเยอะ
ครับ
แต่ว่าการที่พ่อป่วยอะ เงินเก็บของเขาอะ
หมดเลย
หมดเลยค่ะ
ตอนนี้ก็หมดเลย
อืม
หมดเลยค่ะ
เอาไปรักษาหมดเลย
ห้าล้าน กว่า
โอ้โห อ่ะเอานะได้คุณพ่อ
เอาไปรักษาพ่อเอาเงินที่แกเก็บไว้ได้แล้วก็ก็คือไปรักษาหมดแล้ว
เพราะว่า ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแกก็ต้องเริ่มนับทำงานใหม่วันนี้ งานกลับมายังลูก
ยังค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
อืม